Welcome to พี
Welcome to prephim Channel
พิม Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกับว่องค่ะ มาแล้ว
มาแล้วครับผม สวัสดีครับทุกคน
<laughs>
ก็ช่วงนี้ครับ รู้สึกว่ายอดวิวของแต่ละคลิปนี่จะเบาบางมาก
ใช่ขอกันนะแต่ก็เบามาก
เบาบางมาก เพราะว่าผมผิดเองอ่ะ ผมอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจมากนะครับ เพราะว่าผมยุ่งมากจริงครับ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ
Yes.
เดี๋ยว
จะพยายาม
จะพยายามถ่ายคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะ จะลงให้ได้บ่อยที่สุดนะครับ
ใช่
เพื่อที่ทุกคนจะได้กลับมาดูเราเหมือนเดิมนะครับทุกคน
แล้วสิ่งที่มันตลกอีกก็คือแบบวันเนี้ยหยุดว่อง แต่ว่าบูมทำงาน
ใช่วันนี้ผมว่างวันนี้ผมว่างบูมก็มีงานเฉย
<laughs> สลับกันอีก
ขอโทษทุกคนด้วยครับ
<laughs>
ที่แบบว่าช่วงหลังๆวันนี้คลิปมันก็น้อยลงไปเยอะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับทุกคน
ใช่
เห็นยอดวิวแล้วไม่ใช่รู้สึกว่าผิดหวังอะรู้สึกผิดที่แบบว่าเราให้ความสำคัญกับ
น้อยลง
อย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังอยู่กับเรานะคะ
ใช่ ใครที่ยังอยู่ใครที่ยังแบบรอเราอยู่ก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆจริง
วันนี้เราจะมาทำ cypher อีกแล้วนะคะทุกคน เป็นรายการอะไรคะว่อง
Thailand X Laos Hip Hop Connection ครับผม
ใช่ ใครที่ติดตามเพจติดตาม Thailand Laos Hip Hop Connection ก็จะรู้นะคะว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการรวมตัวของ
ของแรปเปอร์ไทยกับลาวนะครับ ที่จะมา cypher นะครับ อยู่บน track เดียวกัน อยู่บน beat เดียวกัน
ใช่
ถือว่าเป็นรายการใหญ่รายการหนึ่งของแบบช่วงนี้เลยนะ จะบอกว่า
ใช่
Rap Is Now support รายการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็
ใช่ค่ะ
M วง เอ็ม วี อะไรพวกนี้ พวกที่เขาไปถ่ายทำกันก็คือถ่ายทำโดย Rap Is Now
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แล้ว
Yes.
อืม
ก็มีสปอนเซอร์แบบหลายอันมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปิดดูกันเนาะ คือบูมชอบตรงที่ว่าความสัมพันธ์ของเราไทยลาวอะไรอย่างเงี้ย
Yes.
คือแม้จะช่วงโควิดอะไปถ่ายด้วยกันไม่ได้ แต่เขาก็ยังสามารถที่จะแบบ เออ โปรเจกต์เนี้ยกูอยากเอา กูอยากทำ จะมาเห็นลามของเพื่อนบ้านกันมา
เดี๋ยว cypher นี้ อี พี แรกครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะทุกคน ไป
นี่มี
โจรห้าร้อย
เกินห้าร้อยเลย
สปอนเซอร์เพียบนะครับผม
ใช่ ดูดิ สปอนเซอร์เพียบเด้อ
นี่ เป็นรูปประเทศไทย
นี่ Thailand สวัสดีฮิปฮอปเม่ลาวสบายดี
สวัสดี hiphop
hiphop แน่ production
ดูแล้วมันดูแบบยิ่งใหญ่นะ
เลิศอ่ะเออเลิศ
เออ
episode one
ดูจริงจัง ดูจริงจัง
อืม
ซิกวอย
ซิกาวอย
<laughs> ลืมบอกเลยว่ามีใครบ้าง
นั่นดิโทษทีนะน้องน่ารัก
อะไร
ปัญญาปัญญา
Yeah, yeah.
I can rap, but prefer to R and B กูชอบตอนกู rap มาปนไปกับ melody getting all those cash ตอนนี้กูเพิ่งสิบหกพวกมึงเอาแต่
อืม
โอ้โห
แซะ
สิบหกเองเหรอ
แต่ไม่เคยทำสักที กูปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่หายใจทิ้งไปวันวันกู run run กูทำทำในทางตัวเองนั่งเขียน rhyme เป็นพันคำขับบิดจากพันห้าตอนนี้มันมากกว่าห้าพัน
อืม
เออ
เห็นเพียงเป้าหมายอยู่ข้างหน้า กูพร้อมจะลุยและฆ่ามัน กูฆ่าฟันทุกอุปสรรคทุกขีดจำกัดทุกกฎบัญญัติเพื่อนแม่งก็ถามว่าทำไมไปไม่ดีจังอะแล้วชีวิตมึงได้ลิขิตยังอะก่อนที่หัวใจมึงได้ผิดจังหวะวันนี้มึงได้ลองทำสิ่งที่รักยังอะ
โอ้ เมื่อกี้นะ
อ่ะ
Hey everything ain't be the same กูทำเพราะรัก fuck famous เพื่อนแท้มันก็จะ stay if you dip the time I change กูไม่แค่อะไรถึงมีเพื่อนน้อยแต่มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
friend my crew my fam my bro my name is P U N Y A R to the B motherfucker.
ชอบจังหวะคาเบตได้นะ
ใช่
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อืม
Yeah, yeah.
นี่น้องอะไร
นี่จะเฮอริเคนไหม
เฮอริเคน
What's up กูมาแรปเป็นลิง hiphop คำฟังโขงบ่จำเป็นต้องแทรปมันก็เลยกูสปีดแบบบอต้องเปิดสุดโกงกูหยุดแทรปมาโอมาโฟตามฟิลก็บีสไตล์ชิลกูหิวมานานกูจะเลินและความสำเร็จไม่ได้วัดที่เกตและกูนั้นถามตัวเองถึงต้นปลายสาเหตุเป็นอย่างเขาก็ต้องมักอายหยิบใส่ชีวิตเดี๋ยวมันก็เลสยังบนลงมือเฮ็ดอาจจะได้แค่เศษกูอัปเกรดจากสองปีที่ผ่านมากูผ่านพาแดดตัวดำแบบทานชาและดิสนะเวททุกอย่างเฮามันต่างเฮามึงไก่หมูไว้เพราะใจมึงกรุด
เออ อืม
เวเอาสามพวกกระจายพวกตอนแรกกูบ่หยุดไปมาสุดกูจะไปให้สุดแรปกูงามกูจัดจานกูมีบรรทัดฐานแต่บ่มีหลักการกูเฮ็ดให้สู่คาตาคาตา
อืม
คัตตา
เอ้มึงบ่เลียวแท้แต่แต่ผัดคำถามกูสัมผัสคำสามให้มึงฟังมึงบอกว่า
เวท
เฮ้ย
กูได้แต่ห้องเอาแต่เอื้อนในแทร็กนี่กู rap ให้มึงยังทั้งในบีทโอโนเมโลดี้ที่จะคุ้นตากูหาความหุ่งพัฒนาไม่เลนจะหูจะตาแล้วฟังเอาไว้กูนี่แหละเฮอริเคน
อืม เออ
อันนี้ Sunday Boy หวานแน่เลยอะ
Sunday Boy <laughs>
Sunday ไง Sunday
บ่แต่เรื่องทอกเรื่องแกงบ่แต่อุดมการณ์มีแต่คำด่าจมแซงมึงแกงบาวาจารพวกกูฝึกฝนแสดงบ่ได้เพิ่งปาฏิหาริย์ถ้ามึงอยากเจอของแข็งให้มึงโซมาตรฐาน
อ่า อ่าไม่ได้พึ่งปาฏิหาริย์ อืม
โอ้
พวกกูเป็นแบบนี้จังสั้นฟันนี่แนวนั้นเดี๋ยวมึงกินกำปั้นกูพี่สติความคิดที่มึงหวังเพื่อฝันอยากดังรับหลังสหายพวกกูมีกันแบ่งปันฝ่าฟันปัญหาช่วยกันเอาป้อมหลังกูจะเป็นตัวกูและบ่เฮ็ดตามไผมี
เออ
โอ้
กอบกูจะจับออกมาจีกถ้าไปเฮ็ดตามสู่คงบ่เห็นโลกใหญ่ทดสอบกับบ่ฟ้าติดปีกพวกที่เป็นศัตรูกับปฏิจับไปพิระบบล้ำเส้นคนลีกมาบ่คือใส่รวมให้มันดีที่สุดและบ่มีไผมาคืออีกบ่มีทางสิ้นสุดบ่เคยคิดมือปากคนบ่มีมืออยู่แต่กูรู้สึกคักมันอาจจะสะดุดแต่กูยังปักหลัก
โอ้โหคนนี้โฟร์อ่ะ
เออ
บ่แม่นเปลี่ยนแต่ลุกแล้วบอกว่าโคตรมักใส่ไปคิดมาหยุดแล้วกูให้เลยฝากสิ่งที่กูเฮ็ดอยู่จนมาฮอดตอนนี้แต่กูเริ่มตาลอดแนวใจกูมันบอกกะว่าโคตรฮัก
โฟร์จัดเลย
yeah.
อ่ า
Gotta be me.
นี่เท่ดีวะ
อืม
Gotta be me.
รีจิต
รีจิส
Uh, กรุงเทพมหานคร is where I'm from, so watch me take the mic and tamper with the standard, man.
อืม
It's time to raise it high, raise a fighter. Day and night is when I slay the cypher. Rapping since the time I got your mom changing diapers. Way to find out who the best is where I'm anywhere.
โอ้โหคน นี้โฟร์โคตรเท่เลยนะ
And grab it in the lab, got
อืม
แรปภาษาอังกฤษอย่างเดียว
your bad saying I'm a rare specimen.
เลย
ที่จริงกูแปลไม่เป็นแต่มันจะแน่ที่กูจะเล่นให้เต็ม I scared of veterans when I'm compared To like Eminem. But see, my vision goes above and beyond.
โอ้ ไลเอ็มมิเนม
I got them haters praying that I go abroad and be gone and topping it off. For those who still be calling me soft, I guess that's the main difference with a god and a dog. So I get in a plane and I travel the planet.
อังกฤษล้วนเลย
ให้คนไทยกับคนลาวบอกแกเป็นตัวแทน It's a massacre the way I'm killing these beats, 'cause I'm rages with a
เออ
โอ้โหแบบได้โคตรได้คนเนี้ย
lyrical speech.
จริง
มาแล้วซิกวอย
อ่าซิกาบอย
Yeah. ถ้าไม่มีใครพูดกูขอพูดเรื่อง peace ละกัน Peace ทำดีไม่มี
เออพีท
cheat code กูชอบฟังเพลงชิวๆกู feel ทั้ง West แล้วก็ East Coast
อืม
เห็นกูเดินยังไม่ได้บ้า I'm just feeling stone กู peace ตลอดแต่อย่าให้กูเปลี่ยนไปเป็น beast mode แต่ต่อให้โลกมันเหี้ยยังไงก็ตามที แต่กูยังเชื่อในการทำความดี
อืม
โอ้
เพราะต่อให้ทุกคนมันเหี้ยมันถุยน้ำลายยังไงก็ตามแต่ถ้ามึงรู้ว่ามันไม่ดีมึงก็อย่าไปทำตามดิ
อ่า
มันเจอไปยากอะไรชีวิตถ้าดีมาก็ดีตอบ ไม่ต้องไปมีหรอก limit สมองกูไม่มีกรอบมันดีออกที่ชีวิตจริงมันดีกว่าที่มึงพิมพ์ลงคีย์บอร์ดก็แค่มีคำถามมากมายและ
อืม
hiphop คือคำตอบ Yeah. ไทยลาว connection นี่มันแค่เริ่มต้น
สัดส่วนเขาเนี่ยเนาะ
อ่านี่คือเริ่มต้น
ทุกอย่างมันจะกว้างกว่านี้นี่มันแค่เริ่มต้น respect เพลง
อืม
respect คน respect โลกกูทำเพลงเพื่อสนองตัณหาและกูก็ทำเพื่อ connect โลก
โว้
เอ้ยอุ้ยขนลุกอะคำว่า connect โลกอะ
โว้ โว้ เออ
โอเค
Producer by ธนชัย
ใช่
น้อยฉายานะ
ธนัชชัยสุดยอด
ไซคีเดลิกนั่นเอง
โอเคค่ะไปะเราไป recap กันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
ตามไปด้วยนะตามไปด้วยนะ recap เจอกัน